ฟังแล้วขนลุก เปิดตำนานบุญห่อข้าวสลาก และคำทำนายของผู้ที่เกิดวันนี้ ทุกท่านเคยสงสัยหรือไม่ ทำไมพี่น้องชาวลาวและอีสานบ้านเรา ถึงต้องทำบุญห่อข้าวสลากกันทุกปี บุญนี้แท้จริงมีความหมายว่าอย่างไร และถ้าใครเกิดตรงกับวันบุญห่อข้าวสลาก ดวงชะตาของเขาจะเป็นอย่างไร วันนี้มหาเฮงบอกเล่าเรื่องดวง จะพาทุกท่านไปฟังตำนานบุญใหญ่ ที่สืบทอดกันมานับร้อยร้อยปี ประวัติและความเป็นมา บุญห่อข้าวสลากหรือเรียกว่าบุญสลากพัด เป็นหนึ่งในฮีตสิบสอง คองสิบสี่ของชาวอีสานและชาวลาว ถือเป็นบุญใหญ่ที่สืบทอดต่อกันมาแต่โบราณ คำว่าสลากหมายถึงการจับสลาก ส่วนคำว่าห่อข้าว ก็มาจากที่ชาวบ้านนำข้าวปลาอาหาร ของคาวของหวาน ผลไม้รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้ มาจัดใส่เป็นห่อ ใส่ปิ่นโต หรือใส่ภาชนะต่างๆ แล้วนำไปถวายภิกขุสงฆ์ ที่สำคัญคือการเขียนชื่อ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือวิญญาณที่ล่วงลับ ไว้บนกระดาษ แล้วใส่ลงไปในตะกร้า เพื่อให้พระภิกขุจับสลากรับไป การทำเช่นนี้เปรียบเสมือนการส่งของฝาก ส่งความคิดถึงไปให้ผู้ที่ล่วงลับในภพภูมิอื่นๆ เพราะฉะนั้นบุญห่อข้าวสลากจึงไม่ใช่แค่การทำบุญถวายทานธรรมดา แต่คือการสร้างสะพานบุญ เชื่อมโลกของผู้มีชีวิตกับโลกของวิญญาณ ความสำคัญและพิธีกรรม เมื่อถึงวันบุญห่อข้าวสลาก บรรยากาศตามวัดวาอารามจะเต็มไปด้วยผู้คน ทุกบ้านต่างจัดเตรียมอาหารข้าวของ และเครื่องใช้มาอย่างมากมาย เมื่อพระภิกขุทำพิธีจับสลากและอ่านชื่อผู้ล่วงลับออกมา ชุดของถวายก็จะถือว่าได้อุทิศบุญตรงไปถึงผู้ที่เอ่ยนามนั้นทันที เชื่อกันว่าญาติที่ล่วงลับจะได้รับบุญนี้จริงๆ มีความสุขในภพภูมิของเขา และผลบุญจะย้อนกลับมาคุ้มครอง ผู้ทำบุญให้มีแต่ความเป็นสิริมงคล จึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่บุญห่อข้าวสลากถูกยกให้เป็นหนึ่งในบุญใหญ่ที่สุด ที่รวมทั้งครอบครัว และทั้งชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม คติธรรมและความเชื่อ นอกจากจะเป็นการอุทิศบุญ บุญห่อข้าวสลากยังสอนให้เรารู้จักความกตัญญู ระลึกถึงผู้มีพระคุณ ไม่ลืมรากเหง้า ไม่ลืมบรรพบุรุษ ผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อว่า หากใครมีหนี้ มีกรรม ไม่รู้ที่มา ทำบุญในวันห่อข้าวสลากจะช่วยผ่อนหนักให้เบา ผ่อนเบาให้หาย ชีวิตราบรื่น ขึ้นจากแรงบุญที่ได้กระทำในวันนี้ คำทำนายดวงผู้ที่เกิดในบุญห่อข้าวสลาก โบราณกล่าวไว้ว่าคนที่เกิดในวันบุญห่อข้าวสลาก ถือเป็นคนที่มีบุญเก่าติดตามมา มักมีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์เกื้อกูล ไม่ลำบากเหมือนผู้อื่น การเงินจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน เงินทองไหลมา แต่ต้องระวังเรื่องใช้จ่ายเกินตัว เพราะอาจจะทำให้ติดขัดได้ การงานมีโอกาสก้าวหน้า และรับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แต่ต้องระวังความลังเลไม่เด็ดขาด เพราะอาจพลาดสิ่งสำคัญ ความรักคนเกิดวันนี้มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาสนใจ แต่ต้องใช้สติในการเลือกคู่ บางคนอาจเข้ามาเพียงชั่วคราวไม่ยั่งยืน สุขภาพโดยรวมทั่วไปแข็งแรงดี แต่ควรระวังโรคที่เกิดจากความเครียด และการรับประทานอาหารไม่เป็นเวลา โดยรวมแล้วชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดวันนี้ เป็นผู้มีบุญ มีทางออกเสมอเมื่อพบเจออุปสรรค หากทำบุญต่อเนื่อง โดยเฉพาะการทำบุญห่อข้าวสลาก ดวงชะตาเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งมั่นคง และเป็นที่รักของคนรอบข้าง นี่คือเรื่องราวของบุญห่อข้าวสลาก บุญใหญ่แห่งฮีตสิบสอง ที่เต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้ง และคำทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันนี้ ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งผลบุญนี้ ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขความเจริญรุ่งเรือง และพบเจอแต่ความดีงามตลอดไป ฟังจบแล้วขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต สาธุ สาธุ สาธุ